เตรียมตัวให้พร้อมเดือนสิงหาคมนี้มาแน่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในรอบใหม่ พร้อมเผย 7 เงื่อนไขหลักๆ ดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอัปเดตความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนปี 2565 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาหลายกระแสมากว่าจะมีการลงทะเบียนนะคะในรอบใหม่ในปี 65 นะคะ ก็เลื่อนมาเรื่อยๆเนาะจนตอนนี้นะคะก็แน่ชัดแล้วนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนสิงหาคม 65 นี้นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาพูดคุยถึงเงื่อนไขหลักๆเลยนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยที่ต้องการไปลงทะเบียนเนี่ยจะต้องมีนะคะ แต่ก่อนไปรับชมทุกเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกผมฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปในทุกๆวันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 2565 นี้นะคะแน่นอนแหละว่าจะต้องมีคุณสมบัติแล้วก็เงื่อนไขนะคะ ทีนี้เรามาเช็คกันค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 7 ข้อหลักๆจากเงื่อนไขหลักๆเลยนะคะหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องเป็นสัญชาติไทยค่ะ อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ถามกันมาเยอะมากๆเลยตอบไม่ไหวนะคะ วันนี้ก็เลยรวบรวมเอามาให้รอบเดียวเลยนะคะ เกี่ยวกับคนที่ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้นะคะหนึ่งเลยก็คือเป็นภิกษุนะคะหรือว่าพระสงฆ์นั่นเองค่ะ สามเณรนักพรตหรือว่านักบวชผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ต้องกักขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์นะคะ แล้วก็ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนงานของราชการนะคะ ข้าราชการการเมืองค่ะ สภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็สมาชิกวุฒิสภานั่นเองนะคะ หลายๆคนก็สอบถามมาว่า ทำงานเป็นลูกจ้างในอบต.บ้างในเทศบาลบ้าง แต่ว่าไม่ได้บรรจุเนี่ยสามารถไปลงทะเบียนได้ไหมเพราะว่าเงินเดือนน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หามาบอกกันแล้วเนาะว่าไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้นะคะ เพราะว่าคุณรับเงินจากหน่วยงานภาครัฐนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รายได้ของผู้ลงทะเบียนเนี่ยจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะคะ ในช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนะคะ หากครอบครัว รายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ในช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งการคำนวณรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวมรายได้ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือนของผู้ลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวนะคะ ก็คือสมมติว่าครอบครัวบุ๋มเนี่ยมี 5 คนนะคะ ก็เอารายได้ของทุกคนในครัวเรือนทั้งหมด 5 คนเนี่ยมารวมกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปหาร 5 นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเกิน 100,000 บาทก็ไม่สามารถไปลงทะเบียนได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนนะคะ คือจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือวงเงินกู้ณเวลาใดณเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์นะคะ ก็คือมีได้แหละแต่ไม่เกินวงเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อบ้านเนี่ยราคาบ้านจะต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาทค่ะ วงเงินกู้สำหรับยานพาหนะไม่เกิน 1 ล้านบาทนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นรถกระบะอีซูซุอะไรเงี้ย 6 7 8 แสนอะไรเงี้ยก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปขับ Fortuner อะไรเงี้ยมันราคาล้านขึ้นไปนะคะ ก็ไม่สามารถเนาะโอเคค่ะ ต่อมานะคะ คือผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ไม่ว่าช่วงชีวิตใดช่วงชีวิตหนึ่งนะเวลาใดและเวลาหนึ่งถ้าเกิดว่าแต่ก่อนเนี่ยเรามีบัตรเครดิตนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็ไม่สามารถลงได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นณเวลาใดณเวลาหนึ่งนั่นเองนะคะ คือเงื่อนไขเขาแบบระบุมาแบบนี้นะโอเคนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดณเวลาหนึ่งนะคะ แบบว่าเหมือนเคยมีแล้วขายไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะทุกคนนะเงื่อนไขเข้ามาแบบนี้นะทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจนะคะ คือรอบนี้เนี่ยเขาจะคัดคนที่จนจริงๆออกนะคะ ส่วนคนที่แบบว่ามีรายได้พออยู่พอกินอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะผ่านเงื่อนไขผ่านหลักเกณฑ์ของเขาได้นะคะ หรืออาจจะไปลงทะเบียนได้แหละเผื่อผ่านอะไรอย่างนี้บุ๋มก็แนะนำให้ลองไปลงทะเบียนดูนะคะเผื่อแบบว่าเขาเช็คแล้วนะคะ แบบว่า ได้ผ่านหลักเกณฑ์อะไรประมาณนี้เผื่อฟุกอะไรอย่างนี้นะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 2565 นี้นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะเดี๋ยวบุ๋มก็จะไปหาข้อมูลนะคะแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ